สวัสดีครับ แฟนเพจทุกท่านครับ ก็วันนี้ผมเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ มุ่งหน้า อำเภอ หนองกี่นางรองหนองกี่ ที่มีพี่น้องประชาชนนะฮะก็บอกว่าอยากให้ ลงดูให้นิดนึงว่า ด่านมีด่านหนึ่งว่ามีอั้นทั้งเช้าและบ่าย น่าจะเป็น เท่าที่ได้รับร้องเรียนนี่ก็น่าจะเป็น สามแยก นิคม สร้างตนเองใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ ประเด็นสำคัญที่อยากจะรู้ก็คือนะฮะ เห็นชาวบ้านบอกว่าเปรียบเทียบปรับตรงนั้น นะครับ ถ้าเอาตาม กฎหมายแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 12 นะฮะก็ว่าปรับณจุดตรวจไม่ได้ ต้องไปปรับที่สถานีตำรวจ หรือปรับผ่านระบบ ATM ก็คือระบบของธนาคารกรุงไทยนะครับ เพื่อโอนเข้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ว่ากันไปนะครับ ตามกฎหมายนะครับ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลข 24 นะครับ มุ่งหน้า ไปโคราช นะ ก่อนนี้ด่านนี้ก็จะ เป็นด่านตรวจฉี่อะไรต่อมีอะไรตามที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนนะครับ ก็มาแวะดูนิดนึง ไหนๆก็ขึ้นมาภาคอีสานแล้วเนาะ ชาวบ้านครับ ที่ออกใบสั่ง นะครับ อ่านความผิดที่ อะไรก็ว่าไปนะครับ อย่างนั้นก็ ใบสั่งเลย ฟังนะ แป๊บนึงนะครับ เขาไม่ได้เรียกผมนะครับ กล้องไม่ได้เอามา ดูนิดหนึ่งนะครับนิคมสร้างตนเอง เขากำลัง ทำงาน ขอดูนิดนึงนะครับ น้องเดี๋ยวขอดูใบเสร็จนิดนึง แป๊บนึง อันนี้หนูโดนข้อหาอะไรลูก
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลังครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลัง
ใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ใบเสร็จนะครับโอเคน้องเสียเท่าไหร่ลูกเสียเท่าไหร่
200ครับ
100
200
200โอเค ขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ มีพนักงานสอบสวนมาประจำที่นี่ไหม
พนักงานสอบสวนนะครับ
มีไหม
มาครับเดี๋ยวครับภารกิจครับติดภารกิจ
ไม่ใช่ตรงนี้ปรับน้องเขาไปใบเสร็จเพิ่งใบเสร็จเพิ่งใจนี่ไปใครเป็นคนสอบสวน
ครับ ใช้ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ฮะ
ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ครับผม
ใบสลิป
ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์
ครับผม
อันนี้มันปรับผ่านระบบ PTM
ใช่ครับ
มันจริงๆเขาให้ไปปรับที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องปรับตรงจุดตรวจ
ได้ครับได้แต่ว่าก็คือถ้าอำนวยความสะดวกให้ก็ปรับได้ครับผม
มันใบเสร็จคนละอย่างนะผู้กองใบเสร็จทีนี้มันต้องดุลพินิจมันต้องให้ผู้ เอาว่าพนักงานสอบสวนเขาต้องได้สอบปากคำ
ครับ
แล้วใครเป็นคนสอบใครเป็นคนสอบครับ
ก็ในเมื่อ ผู้ขับขี่ ต้องการปรับก็เราก็อำนวยความสะดวกให้ปรับในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์มันก็ต้องผ่านนะฮะ แล้วท่านจะบอกว่าเขา <laughs> เพื่ออำนวยความสะดวกเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
พรบขาดครับ
พรบขาดแล้วทีนี้อันนี้รอปรับใช่ไหมฮะ รอปรับ
ครับ
รอใบสั่งคนปรับอยู่ข้างในใช่ไหม ผ่าน <laughs> อิเล็กทรอนิกส์เขาบอก สวัสดีครับผู้กอง ขออนุญาตนิดนึงสอบถามในรายละเอียดกันผู้กอง
ครับผมเชิญ
อันนี้ ปรับยังไงฮะผ่านพนักงานสอบสวนไหมหรือว่ายังไงท่านมาทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนถูกต้องหรือไม่
อันนี้นะครับคือศึกษาติดต่อข้างหน้าเลยครับผมเชิญข้างหน้าเลยครับผม
ไม่ใช่ต้องติดต่อท่านเพราะท่านเป็นคนเก็บเงิน
ไม่ได้ครับเชิญทางนู้นนะครับพวกผมไม่ทราบนะครับเพราะพวกผมให้คำตอบไม่ได้ต้องคุยกับด้านหน้านะครับ
ฮะ เหรอ
ก็ต้องขออนุญาตกับผู้บังคับบัญชาก่อนนะครับเชิญด้านหน้านะครับผม
แล้วคำสั่งหรือระเบียบที่เขาวางเอาไว้เขาห้ามปรับณจุดตรวจนี่แล้วทำไมถึงปรับได้ครับ ในเมื่อพนักงานสอบสวนไม่อยู่ครับท่าน
ท่านไปถามด้านหน้าเลยครับผม
ฮะ
ความอนุเคราะห์นะครับไปถามด้านหน้าเลยครับผม
โอ้โหผู้กองร้อยตำรวจเอก
ครับผม
ชูชาติใช่ไหมฮะ
เชิญด้านหน้าเลยครับผม
ทำทองนามสกุลทำทองนะครับอยู่โรงพักไอ้อันนี้พื้นที่ของโรงพักไหนครับ
นะครับเชิญด้านหน้าเลยครับท่านครับขออนุญาตนะครับท่านนะเชิญด้านหน้าเลยนะครับ
ท่านก็ตอบได้ท่านเป็นระดับร้อยตำรวจเอกก็ตอบได้ที่
ไม่ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตต้องได้รับคำอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาก่อนนะครับ
เอาแล้วผู้บังคับบัญชาเขาห้ามปรับนะจุดตรวจแล้วท่านมาทำหน้าที่ปรับโดยที่ท่านไม่มีอำนาจอ่ะคือท่านเป็นพนักงานสอบสวนหรือไม่ถ้าไม่ใช่เนี่ยท่านยังไม่ได้สอบปากคำใครแล้วท่านออกใบเสร็จ ผ่านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันใช้ได้หรือเปล่าผมว่ามันใช้ไม่ได้นะผิดระเบียบนะ ผู้บังคับบัญชาเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น แล้วท่านไปทำได้ยังไงอ่ะพวกท่านทำได้ไง
ท่านครับเชิญพวกท่านหัวหน้าจุดตรวจนะครับข้างหน้าเลยนะครับท่านนะครับ
โอ้ ผู้กองเอ้ย เอาผ่านระบบ PTM เขาให้ไปปรับตรงไหนกฎหมายมาตรา140เขาให้ไปปรับยังไง ไม่ใช่ให้มานั่ง ตั้งโต๊ะเขียนใบสั่งไงคนเรียกก็เรียก คนเรียกมาให้ท่านก็เขียนใบสั่งจริงๆใบสั่งมันต้องคนที่เขาเห็นการกระทำความผิดเขียนแล้วผู้กองมานั่งเขียนอย่างเงี้ย คนที่จะออกใบสั่งคือผู้พบเห็นการกระทำความผิดของรถ นะครับ ไปจ่ายที่ไหนก็ได้ไปสั่งไม่จำเป็นต้องมานั่งจ่ายตรงนี้ปรับตรงนี้ มันเหมือนกับท่านอยากจะหยิบเงินสดหรือเปล่า นะครับ <laughs> เอาร้อยตำรวจเอก ป้ายอยู่นี่นะครับ ชาวบ้านร้องเรียนมาฮะผมก็เลยลองมาดูนะครับ ถ้าจะกล่าวหาฐานความผิด ว่ากันให้หมดนะครับ ไม่ร้อนมั่งเลยลูกพี่
โอ้โห
ฮะ
ร้อนร้อนมาก
ร้อนมากนะ
ไม่เป็นไร
ติดในร้อยยังพี่ติดในร้อยยัง
โอ้โหยังเลยครับยังเลย
ยังไม่53เลยเหรอ
ยังครับยัง
อ๋อ เดี๋ยวดูในถนนนิดนึงนะครับเพราะว่าป้ายหยุดตรวจมันอยู่ตรงนี้นะครับ ปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากลวยบังอยู่ถ้าชนตำรวจคนนั้นก่อน ไม่ต้องกลัวเกิดอุบัติเหตุจากผมถ้าชนนะชนตำรวจคนข้างหน้าก่อน จริงไหมพี่ มาดูบรรยากาศนะครับการโบกรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นะ ทางมันแคบลูกพี่ทำไมมันทางมันแคบไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ก็หน้าที่
เป็นหน้าที่ ตั้งด่านตั้งได้กี่โมงครับพี่ ตั้งกี่โมง เอาไม่มีสัญญาณตอบรับจากตำรวจสภ.อะไรเนี่ยติดในดาบ เอาแล้วดาบหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยดาบล่วงนะดาบ
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว ยศหายก็แล้ว <laughs> โอ้ยดาบหายซะแล้ว <laughs> นะครับ ดาบหายซะแล้วอยู่บนบ่าแท้ๆหายแล้ว นะครับ อะไรผิดอะไรถูกนะฮะท่านแยกแยะได้นะครับ เอาไปว่ากันเอานะ ไปว่ากันเอา ร้อยตำรวจเอกป้ายชื่ออยู่ตรงอันนั้นไม่มีนะฮะมีป้ายอยู่นี่ฮะ นรินทร์นะฮะคำพาบุตรนะครับ บอกพนักงานสอบสวนมีฮะแต่ไปภารกิจ เออเว้ย ไหนไอ้ที่ชื่อที่ ของท่านเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ครับ
ครับไอ้ที่ ผู้กองบอกว่าพนักงานสอบสวนมีมาแต่ไปภารกิจเนี่ยมันคือยังไง
ก็เหตุ
เอาท่านร้อยตำรวจเอกท่านต้องตอบได้
ก็
มันหุยยังไงเลยอย่าหุยดิ
คุณพี่มาจากไหนครับเนี่ย
ฮะ
คุณพี่มาจากไหน
ผมมาจากอุบลครับ
ไปทำอะไรนอกเมืองอุบล
อ๋อไปอย่างนี้แหละไปเรื่องคดีนี่แหละครับนะ ว่ากันไป
แล้วเดินทางยังไงเดินทางตั้งแต่นู่นมาตั้งแต่อุบลมากี่วันแล้วครับผม
อ๋อมาหลายวันก็เลาะตามที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเอาไว้ เนี่ยผู้กองก็เอาทำไปทำมาผมถามผู้กองไปไปมาเสร็จผู้กองเป็นคนตั้งคำถามผม
วันนี้ โอ้ยก็ถามสารทุกข์สุขดิบน้อย
อ๋อก็คืออย่างนี้แหละผมหาความสบายไม่มีหรอกกับชีวิต
ครับ
พอชาวบ้านร้องเรียนมาก็มาดูให้เขา
ครับผมารเนาะ
ฮะ
น่าสงสารจังเลย
ครับแล้วนี่
ก็มาจากกรุงเทพแล้วก็ไปเมืองอุบลนะครับ
ครับก็มาจากกรุงเทพแล้วก็ไปอุบลแล้วก็ไปจังหวัดข้างเคียงต่างๆ
ครับ ก็ฝนมันตกช่วงนี้ฝนตกเดินทางลำบาก
ไม่ใช่ฝนตก ฝนตกแล้วพาลูกน้องมาตากแดดได้ยังไงฝนตกก็ถึงจะหยุดใช่ไหม
อันนี้ก็จะวันที่4แล้วครับเพราะว่ามันบ่ายโมงพอดีถึงบ่ายโมงพอดีครับ
นะ ไม่ผู้กองยังไม่ตอบคำถามผมเลย
ครับก็ท่านก็ไม่เป็นไร
ไม่ไอ้พนักงานสอบสวนชื่ออะไรเดี๋ยวผมเข้าไปที่โรงพัก
ก็พนักงานสอบสวนวันนี้ก็ แก
มาไหมมาไหม ได้มาสอบสวนหรือสอบปากคำใครบ้างไหมตั้งแต่เช้า
มาแต่ว่าเขาติดภารกิจเขาก็ไปภารกิจเขา
จริงๆเขาติดภารกิจผู้กองก็น่าจะเลิกนะเพราะว่าผู้กองไม่มีอำนาจสอบสวน
ครับก็แป๊บหนึ่งครับก็แป๊บหนึ่งนี่ก็จะเลิกแล้วเวลา13 นาฬิกา
แล้วนี่ไงท่านปรับไปโดยไม่ผ่านพนักงานสอบสวนกี่ใบแล้ว
ปรับอิเล็กทรอนิกส์ครับปรับอิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์มันไม่ได้อยู่ในกฎหมาย นะครับ ไปดูพรบจราจรฉบับที่2เนี่ยผู้กอง มาตรา140เขาให้ใครเป็นปรับ เจ้าหน้าที่จราจรปรับได้ไหม ปรับเองกล่าวหาเองปรับเองอย่างนี้ก็ตายเลยชาวบ้านร้องเรียนตายเลย ไม่ถูกต้องทำไมท่านทำกันผมไม่เข้าใจ ตำรวจหลายๆคนเขาก็อายก็ได้ ชุดข้าราชการนี่เป็นชุดที่น่าเกรงใจมากเลยเนี่ยชาวบ้านเห็นแล้วตกใจ เพราะชุดของท่านเนี่ยเอาคนไปส่งอัยการศาลสั่งประหารก็เยอะแยะแล้ว ทำไม่ถูกท่านยังพาลูกน้องทำต่อผมไม่โทษน้องๆตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับ เพราะถ้าผู้ใหญ่สั่งก็ต้องมาไม่มาก็เป็นเรื่อง นะครับ ผมว่าถ้าทำไม่ถูกก็เลิกนะครับ ไม่เหมาะที่จะทำต่อ ปวดหัว <laughs> ไม่เหมาะ ถ้าทวงแล้วเลิกก็เลิกไม่เลิกก็ว่ากันไปนะครับ ดูด้านหลังนิดนึงนะฮะด้านหลังป้อมเขาเมื่อก่อนนี้จะ ท่านประธานธนกิจวิจิตรรุ่งอรุณจะมีปัญหาบ่อยมากกับสภ.ปราสาทใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นของสภ.ปราสาทด้าน ป้อมตรงนี้จะเป็นป้อม นิคมสร้างตนเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ดูรถเช่าคันนี้หน่อย มันมีเหตุสงสัยอะนะครับ มีเหตุสงสัยนั่นไง จับแต่คนอื่นนะเนาะ รถตัวเองขับมาเนี่ยไม่จับอะ โอ้65เดือนอะไรเนี่ย65ใครเขาเอาพรบมาเอาภาษีมาติดฝั่งนี้เนี่ย นะครับ6กค นะครับ วันที่6กค40 6กค2540ทะเบียนรถนะครับวันสิ้นสุด22กันยา นะครับเดือนนี้22กันยายังไม่ถึง65นะครับแต่ติดป้ายพรบผิดข้าง นะครับไอ้ติดป้ายภาษีผิดข้างนะครับจริงๆเขาให้ติดด้านซ้ายเนี่ย นะ อันนี้รถของกลางนะครับเดี๋ยวจะตรวจเช็คว่า วิธีคืนของกลางถูกต้องไหมนะครับ ถูกต้องไหม โอ้รถตู้คันนี้น่าจะอันนี้เนาะ ติดป้าย ภาษีผิดข้างครับ <laughs> เอามาติดบังทัศนียภาพของเจ้าคนขับ เป็นตำรวจจราจรแท้ๆนะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ เราว่ากันไปนะ ทำถูกทำไปแต่ทำไม่ถูกต้องเลิกครับ ทำไม่ถูกต้องเลิก ในคมสร้างตนเองนะครับ กองไปต่อไม่ได้ กองไปต่อไม่ได้ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นตรวจฉี่ตรวจฉี่ ตรวจฉี่ชาวบ้านเขาด่านนี้นิคมสร้างตนเองนะฮะ ทำไม่ถูกก็ต้องเลิก นะ ระดับผู้กองพบวเถื่อนอยู่3เครื่อง ระดับตำรวจสัญญาบัตรนะ โดยการนำของร้อยตำรวจเอกนรินทร์ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เป็นแยกกาบเชิงนะฮะ แยกกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อยู่นะครับ คือ การปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันชอบด้วยระเบียบคือ เราต้องเน้น ระเบียบนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเราต้องเน้นระเบียบต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด นะครับ ได้เวลาบ14แล้วเขาว่า ถ้าเราไม่มาก็คงไม่14นะครับ ก็ยังไม่ถึง 14สักทีนะอยู่ เอาว่าฉิวเฉียดกับ10กับ11อยู่อย่างนี้แหละ12 13จะ14ก็ไม่14สักทีประเภทอย่างนี้นะ <laughs> นะ มันจะเป็นอย่างนี้ คือ จริงๆผมไม่อยากตำหนิ ผู้ตามคำบัญชานะครับ จริงๆผบ.ตร.ผมว่าท่านเอาไม่อยู่นะฮะเอาไม่อยู่ เพราะว่าการปรับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกฎหมายนะครับ ปรับผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้แต่ต้องปรับผ่านระบบ ATM ใบสั่งทุกใบนะครับ ไปให้ตำรวจที่ไหนปรับก็ได้ครับเก็บแล้วครับเก็บแล้วนะฮะ เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว14แล้ว นะครับ ที่ผมถามชาวบ้านเขาบอกถามชาวบ้านแล้วละแวกนี้นะครับว่าเขาบอกว่ามีกะเช้ากับกะบ่ายจะตั้งอยู่ตรงเนี้ยประจำ นะครับทุกวันเขาบอกงี้นะชาวบ้านเขาบอกงี้ แต่จะทุกวันหรือไม่ชาวบ้านคนที่อยู่ใกล้ตรงนี้ใกล้พื้นที่ตรงนี้เขาจะให้คำตอบนี้ เพราะวิธีการปรับนะฮะถ้าท่านปรับไม่ถูกต้องตามระเบียบ นั่นแสดงว่าท่านไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดนะฮะ เพราะฉะนั้น หละหลวมผู้บังคับบัญชาเองก็จริงๆก็น่าจะถูกพิจารณาข้อบกพร่องด้วยเพราะว่าไม่ให้ความใกล้ชิดผู้ใต้บังคับบัญชา การกระทำใดๆก็แล้วแต่ถ้าท่านยังสวมชุดข้าราชการนี้นะฮะมันกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ตำรวจดีๆถูกด่า ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยวก็ เรา ต้องสะท้อน สิ่งเหล่านี้ให้กับข้าราชการตำรวจนะครับผู้ปฏิบัติทั้งหลาย พวกท่านออกมาปฏิบัติเช่นนี้ แค่ไม่กี่คน นะครับแต่ทำให้ตำรวจทั้งประเทศถูกข้อครหา ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง จากคนที่อยู่ในอาชีพตำรวจ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมยังมีการปล่อยปละละเลยให้กระทำได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผู้กำกับต้องหรือหัวหน้าส่วนราชการนะครับต้องสอดส่องดูแล อย่างใกล้ชิด นะ ลองดูนะครับว่าการ ที่ เหมือนกับผมถามแต่ท่านไม่ตอบแต่ท่านกลับจะพยายามดันตัวเองให้เป็นฝ่ายถาม ทั้งที่ ผมเป็นคนเริ่มก่อนก็คือท่านต้องตกเป็นผู้ถูกถาม นะครับก็พยายามว่าผมจะเดินทางไปไหนจะกลับกรุงเทพหรือว่าจะไปอะไรยังไง นะฮะ แต่ถ้าหลงไปตามเขาเราจะตกเป็นผู้ถูกคือเราจะต้องตกเป็นคนที่เราต้องตอบเขาอยู่ตลอดอ่ะจนกระทั่งว่าไม่ใช่เนื้อหาสาระ สรุปแล้วไม่มีพนักงานสอบสวนนะครับไอเหตุที่อ้างเนี่ยคือว่าท่านอ้างโดยที่ มันเป็นความเท็จอ่ะ นะจริงๆพนักงานสอบสวนผมว่านะไม่มีใครว่างที่จะมานั่งอยู่ตรง ด่านตรวจหรอกนะครับ นี่คือเป็นการแอบอ้างคนอื่น แล้วก็ การกระทำที่ไม่มีอำนาจแต่อ้างว่าตัวเองมีอำนาจ ฝากเอาไว้นะครับข้าราชการทุกคน ด้วยรักและห่วงใยครับขอบคุณและสวัสดีครับ